เตรียมเข้าสู่ฤดูกาลประกาศผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำโดยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่คาดเริ่มรายงานกำไรสุทธิไตรมาสแรกตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนนี้เป็นต้นไป จากผลสำรวจความเห็นของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่พบว่าแนวโน้มกำไรสุทธิยังเติบโตได้ดีเมื่อเทียบกับไตรมาสสี่ของปีก่อน เนื่องจากค่าใช้จ่ายและการตั้งสำรองมีการปรับลดลงตามฤดูกาล ฝ่ายวิจัยเอเซีย พลัสประเมินว่ากำไรสุทธิของธนาคารขนาดใหญ่ยังหดตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน จากผลกระทบรายได้ค่าธรรมเนียมที่ลดลง พร้อมกับต้องติดตามว่าผลการขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากประจำช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะมีผลกระทบกับต้นทุนการเงินของธนาคารขนาดใหญ่หรือไม่ คุณอุษณีย์ ลิ่วรัตน์ ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์เอเซีย พลัส บอกว่า ภายหลังจากที่ประกาศผลประกอบการแล้ว มีโอกาสที่จะเกิดภาวะ Sell on Fact ในหุ้นของธนาคารบางแห่ง แต่แรงขายจะไม่รุนแรงมากนัก เพราะหุ้นธนาคารส่วนมากปรับตัวขึ้นช้า หากเทียบกับช่วงที่เคยปรับฐานเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะเดียวกันยังมีอัพไซด์ที่น่าสนใจเมื่อเทียบกับมูลค่าเหมาะสมของปีนี้
สะสมได้เลยนะคะสะสมได้เลยก็เชื่อว่าราคาหุ้นมันปรับฐานลงมาอยู่ข้างล่างแล้ว ก็อย่างที่บอกว่าถ้าสินเชื่อเริ่มขยับนะคะเห็นรัฐบาลใหม่มาเนี่ยก็เชื่อว่าราคาหุ้นพร้อมที่จะ outperform ได้ทันทีก็แต่ละตัวก็ไม่น่าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เนี่ยที่ เอเชีย พลัส เราคาด จี ดี พี growth เนี่ย สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ยังเป็นแรงส่งสินเชื่อที่ดี แล้วก็เชื่อว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยน่าจะมีการสานต่อโครงการเนี่ยที่ได้วางไว้ตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วนะคะ โดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวที่ push ตัวสินเชื่อรายใหญ่เนี่ยให้เติบโตได้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะเห็นเทรนด์นะคะของการเปลี่ยนนะคะจากเดิมที่ใช้สินเชื่อระยะสั้นเนี่ยมาเป็นสินเชื่อระยะยาวมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวบวกกับทิศทางสินเชื่อแบงก์ในปีนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายแบงก์เนี่ยที่ผ่านมาในช่วงปี หกสิบเอ็ด เนี่ยได้บริหารจัดการ เอ็น พี แอล ไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างหนี้นะคะหรือว่าการขายออกไป หรือว่า write off ออกไปอะไรก็แล้วแต่นะคะก็เชื่อว่าปีนี้เนี่ยถ้าจะเกิด เอ็น พี แอล ก็จริง แต่ว่าจะไม่ใช่รายใหญ่ ก็อาจจะเป็น เอส เอ็ม อี รายเล็กๆ ซึ่งมันจะไม่ทำให้เห็นตัวเลข Industry เนี่ยกระตุกขึ้นมากนักนะคะ ยกเว้นแต่โอเคบางแบงก์เนี่ยอาจจะส่งสัญญาณชัดเจนว่าปีนี้จะขายออกน้อยลงนะคะ เก็บไว้บริหารจัดการเองมากขึ้นทำให้ตัวเลข เอ็น พี แอล มันขยับขึ้นบ้าง แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ได้มีนัยยะต่ออุตสาหกรรม ก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของตัวค่าธรรมเนียมนะคะอันนี้ก็คือทำให้แบงก์ทำไมเนี่ยจะต้องมาเร่งปล่อยสินเชื่อมากขึ้นแม้ใน area ที่ตัวเองไม่เคยอยากปล่อย หรือว่าลูกค้าที่มีความเสี่ยงสูงนะคะแล้วก็ค่าธรรมเนียมหลังจากยกเลิกช่องทางออนไลน์ไปตอนนี้ก็โดนกระทบในเรื่องของค่าธรรมเนียมจากการขายประกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกลับมาใน area เดิมก็คือค่าธรรมเนียมจากการปล่อยสินเชื่อพวกนั้นนะคะก็เชื่อว่าปีนี้น่าจะทำได้ดีขึ้น แต่ว่าภาพรวมก็ยังไม่เห็นการเติบโตที่ดีเอาเป็นว่าประคองตัวได้ก็เก่งแล้ว ปัจจัยที่สองที่เป็น challenge หลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย หลายแบงก์ยังมีภาระต้องลงทุนเรื่องระบบอยู่โดยเฉพาะแบงก์ใหญ่นะคะอันนี้ก็ยังเห็นต่อเนื่องต่อไปในปีนี้ค่ะ
ปัจจุบันนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เริ่มมีมุมมองเชิงบวก ขณะที่บางสำนักหันมาเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นกลุ่มธนาคาร พร้อมกับยกให้หุ้นธนาคารขนาดใหญ่ขึ้นเป็นดาวเด่น เนื่องจากเชื่อมั่นว่าแนวโน้มสินเชื่อภาคเอกชนจะขยายตัวได้โดดเด่น แต่ท้ายที่สุดแล้วคงต้องขึ้นอยู่กับเสถียรภาพของรัฐบาลใหม่ว่าจะสามารถกระตุ้นให้ภาคเอกชนขยายการลงทุนรอบใหม่ได้รวดเร็วแค่ไหน